ก็เอาละนะคนดูวันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้ว วันนี้ก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า jujutsu shenanigans กันอีกแล้วนะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้มารีวิวตัวละครอะไรหรอก เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยกระแสตอบรับค่อนข้างดีอะแบบลงวันเดียวแม่งวิว600อะเฮียโคตรดีใจอะกูแบบ
โคตรบ้าไอ้เหี้ยเห็นตอนแรกอะโคตรเบียวอะ
แล้วซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้ไปเจอเหตุการณ์มาอีกรอบนึงอะนะซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่กูโดนลุมอีกแล้ววันสองวันที่แล้วกูก็โดนอีกแล้วกูก็ไม่รู้ว่ากูจะโดนอะไรนักหนาหรือว่ากูเก่งเกินไปกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็สำหรับกระแสตอบรับของคลิปที่แล้วเนี่ยกูต้องขอบใจพวกมึงมากพอดีแบบโอ้โหยอดวิวน้อยตั้งนานเนี่ยลงวันเดียว600วิวเฮียโอ้โหใครๆก็ดีใจวะเฮียก็กูดูทรงแล้วคนในช่องกูเนี่ยน่าจะชอบดูคลิปที่แบบกวนตีนกวนตีนนะแบบวอนตีอะไรเงี้ยอยากจะแบบเจอพวกแบบลุม easy noob easy อะไรเงี้ยกูเลยจัดให้แจ่มๆเลยเดี๋ยวกูจะหามาให้เยอะๆนะ
แล้วก็เอามาลงประจานให้หมดเลยเหี้ยโคตรบ้าเหี้ยบ้ากะหนีเหี้ยคนเดียวอ่ะ
แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยกูก็ได้ไปเจอพวกขี้รุมมาอีกแล้ว2ตัวอีกแล้วพิเศษกว่าคลิปที่แล้วก็คือกูเนี่ยมีคนในดิสมาช่วยด้วยนะก็จะเป็น FC ตัวน้อยตัวเลื้อนของกูนะก็โคตรแบบโคตรเลื้อนอ่ะเฮียกูบอกตรงอันนี้กูด่าทางอ้อมเลยโคตรเลื้อนโคตรโคตรตึงอ่ะแต่ก็แพ้กูเฮ้ยเฮียไปครับ let's go แล้วซึ่งในเหตุการณ์นี้เนี่ยกูก็ได้เจอกับพวกแม่งไปแล้วนะแต่กูก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ดูหรอกตอนแรกเพราะกูก็ไม่คิดว่ามันจะลุมกูนะแต่ทีนี้เนี่ยแม่งเริ่มไปไปมามาแม่งเริ่มเอาแล้วไอ้เหี้ยแม่งแบบลุมกูจัดอะเหี้ยกูทนไม่ไหวอะกูเลยแบบเรียก FC ตัวน้อยตัวเลื้อนของกูมานะแล้วนี่ก็จะเป็น FC ตัวเลื้อนของกูนะก็จะเป็นไอเสื้อขาวๆนะก็ดูไปด้วยแล้วกันเพราะว่าอันนี้ก็เป็น FC ตัวน้อยตัวเลื้อนของกูนะเพราะว่าแม่งเล่นเกมก็เก่งอยู่แต่ไม่เก่งไม่เท่ากูอะเหี้ยกูบอกตรงไอ้เหี้ย
เหี้ยก็บ้าอำนาจไอ้เหี้ยเทียบคนไปเรื่อยเลยเหี้ย
Wow.
แล้วในช็อตนี้เนี่ยกูเพิ่ง ping เสร็จอะแล้วอยู่ดีคนในดิสกูแม่งก็กด ulti เรียบร้อยกูโดนดูดตายไอ้เหี้ยโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยน้องกูเอากูตายก่อนเฮ้ยกูตายก่อนเฮ้ย
อ๋อ
แล้วหลังจากที่ผมตายเนี่ยผมก็ได้วิ่งไล่มันอะนะเพราะว่าแบบกูแค้นอะเหี้ยคือแบบกูแค้นจากใจอะคือแบบโอ้โห แม่งตามไปถึงหัวใจอะ
แบบแกทำให้ฉันอย่างนี้อ่ะ แกทำให้แสบมากจะบ้าไหมนี่คนเดียวเนี่ยคนเข็นเลย
และหลังจากตอนที่มันเจอเพื่อนเนี่ยมันก็ได้พาเพื่อนแม่งเนี่ยมารุมกูอีกคนนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าคนในดิสกูตัวตึงตัวเลื้อนของกูเนี่ยก็ได้สู้กับอีกตัวนึงก็จะเป็นบาจิล่านะเพราะว่าแม่งลุมกูไม่หยุดอะเหี้ยจนกูต้องเรียกคนในดิสมาเหี้ยแล้วจังหวะนี้เนี่ยกูได้แบบกลางอาณาเขตเลยคือกูไม่ไหวแล้วเหี้ยนี่ไงกูกลางอาณาเขต
แรกแรก
เรียบร้อยโดนก
สวู ย
ไอ้เหี้ยมึงจะหนีไปไหน
เอาดีเลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ ulti มาก็จะได้เป็นดาบสีเหลืองไม่รู้ดาบพี่อะไรแต่กูบอกเลยกูจะไล่ทิ่มตูดมึงไอ้เหี้ย คือแบบเหมือนกูเป็นฆาตกรอะไอ้เหี้ยคือกูวิ่งแบบไล่ตามแม่งอะขนาดแม่งปีนขึ้นมามันกูยังวิ่งไล่อะไอ้เหี้ยคือแบบแค้นจัดอะไอ้เหี้ยกูจะไล่เสียบตูดมึงไอ้เหี้ยโคตร stalker ไอ้เหี้ยกูบอกตรง และหลังจากที่เพื่อนมันเนี่ยได้พลัดตกลงมาจากตึกสูง100 เมตรอ่ะมันก็ได้แบบหนีกูไปเลยอ่ะแล้วแม่งก็ได้แบบแอบพังแบบเหมือนกำแพงอ่ะกำแพงแล้วมันก็ตกลงไปเลยอ่ะเหมือนแม่งแบบไม่อยากยุ่งกับกูอีกต่อไปแล้วอ่ะคือชีวิตนี้แม่งแบบเกลียดกูเลยอ่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยที่ผมเห็นมันฆ่าตัวตายต่อหน้าต่อตากูนะกูเลยวิ่งมาเจอกับไอ้เชี่ยวาชิระนี่อีกแล้วคือกูแบบกูเห็นแม่งจนเบื่อแล้วไอ้เหี้ย จนกูเนี่ยกับคนในดิสกูเนี่ยตัวตึงตัวเลื้อนของกูเนี่ยกูได้ลุมย้ำแม่งอะแบบวางมวยเลยแม่งซัดกันยับไอ้เหี้ยคือแบบแม่งโคตรมันไอ้เหี้ยโคตรเลื้อนอะหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่กูฆ่าแม่งได้แล้วเนี่ยกูกับคนในดิสกูเนี่ยก็ toxic จัดอะคือแบบไปเสียบตูดไอ้เหี้ยโคตรเพียวไอ้เหี้ย นั่นแน่ไอ้เหี้ยแม่งจะหลอกกูไอ้เหี้ยแต่กูไม่ทันไงคือแบบกู
สมอง2 IQ นี่ไงเหี้ย
แม่งแบบแม่งใช้ skill 4ของมาฮิโตะลงมาแต่ก็ไม่โดนกูเพราะกูแม่ง2 IQ ไอ้เหี้ยเวอร์ขนาดไหนก็ดูเอาเหี้ยและหลังจากนั้นเนี่ยอีกหลายนาทีเลยกูก็ได้เล่นจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกระท้อหน้าแว่นเหี้ยอะไรนอกเรื่องชิบหายเลยกูได้เล่นกับมันเนี่ยบนตึกจนแบบหลายนาทีจัดอะ จนกูเนี่ยก็ได้ไปเจอกับวชิระกันอีกรอบนะแล้วกูเนี่ยก็ไล่แบบไล่จัดการแม่งกับคนในดิสกูไอ้เหี้ยแล้วกูบอกเลยคือแบบกูกับคนในดิสกูทำงานได้อย่างเข้าขากันไอ้เหี้ยคือแบบกลางนาเขตปุ๊บกดอันแรกนี่ไอ้เหี้ยกูบอกเลยไม่มีใครดีเท่าแม่ไม่ใช่ไม่มีใครดีเท่าคนในดิสกูแล้วครับแค่นั้นแหละเอามาดิ เนี่ยกูตบไง
โดนเลย
กูเสียบต่อ นี่ไง
เกลี้ยงเลยเอาไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตายอ้าวตายเลย <laughs> คนเหลือเลยอะแล้วกูบอกเลยเฮียกูกับคนในดิสกูเนี่ยไอ้เฮียโคตรเลื้อนอะไอ้เฮียไปแบบไล่เต้นใส่เขาไอ้เฮียตอนเขาตายไอ้เฮียกูบอกเลยใครเจอกูอ่ะกูไม่ทำนะครับถ้าเป็น FC กูนะครับ
แต่ถ้าเลี้ยงมึงโดนกูแน่แค่นั้นแหละ
แล้วกูบอกเลยกูแม่งต่อสู้กันแบบเหมือนอยู่ในคุกอะไอ้เฮียกูโคตรแบบวัยแก่2024อะไอ้เฮียเอ้ยวัยแก่2025เฮียโอ้โหเฮียกูเริ่มเลอะเลือนแล้วไอ้เฮียกูนึกว่า2024และหลังจากนั้นเนี่ยที่ผมไล่ตามบาชิระขึ้นมาด้านบนนะผมก็ได้เห็นคนในดิสกูเนี่ยตัวตึงตัวเลื้อนของกูคนเดิมเนี่ยแม่งอยู่ด้านล่างคือแม่งแอบเสร็จแล้วแม่งกดอะไรรู้ไหมแม่งกดยูกิไอ้เหี้ยคือแม่งดูดหมดโลกไอ้เหี้ยดูดแม้กระทั่งแบบตึก100 เมตรกูไอ้เหี้ยตึกขี้โม้ไอ้เหี้ยแม่งดูดหมดเลยอ่ะตายห่ากันหมดอ่ะ แต่มันมีปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งครับที่เกิดขึ้นก็คือใช่แล้วฮะไอ้มาร์คแม่งไม่ตายไอ้เหี้ยแม่งหลบหนีได้ไงไม่รู้ไอ้เหี้ยแต่บาชิระโดนดูดไปอยู่หลุมดำไหนก็ไม่รู้เลยไอ้เหี้ย แล้วเนี่ยจุดจบของเราเนี่ยก็ได้มาถึงนะครับก็คือคนในดิสตัวตึงตัวเลื้อนคนเดิมของเราเนี่ยได้ขอไปกินข้าวแล้วกูแบบ โอ้โหกำลังมันไหนเหี้ยกำลังตบไก่อ่ะคือกูตบอย่างมันไหนเหี้ยจนแม่งแบบแม่งหนีกูไอ้เหี้ยพอแม่งหนีไปไม่ได้ไหลเหี้ยกูรอแม่งอย่างนานเลยแม่งยังไม่กลับมาไอ้เหี้ยกูก็เลยล้มเลิกการที่จะล้างแค้นมันต่อไปนะเพราะว่ากูคิดว่าเซิร์ฟอื่นเนี่ยมันน่าจะมีเลื้อนกว่านี้เยอะเลยนะแล้วก็ก่อนที่จะจบคลิปกันไปเนี่ยก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ถูกสนับสนุนโดยร้าน Fz shop เหมือนเดิมนะร้านบริการดีๆแบบนี้ก็ต้องมาใช้กันเยอะๆแหละก็สำหรับร้านพี่เกเนี่ยมีทางด้านของการ gift game pass ในราคา rate 5ถึง rate 6นะแล้วก็มีบริการเติม Robux gift game pass แล้วก็รับฟาร์ม map ต่างๆอะนะแล้วก็มีหลายๆอย่างอีกนะกูก็นับไม่ถ้วนหรอกเพราะว่าร้านพี่แกเนี่ยค่อนข้างเยอะก็ลองไปเช็คดูได้แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็ไปดูใต้ลิงก์ description ที่ผมแปะเอาไว้ได้นะเพราะว่ากูก็แปะไว้หมดแล้วอ่ะเว็บเพจอะไรกูแปะไว้หมดแล้วฝากไปดูด้วยเพราะว่าร้านนี้กูก็ใช้เหมือนกันโคตรถูกไอ้เหี้ยก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรละสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย